อันนี้คือหนำเลี๊ยบนะคะ เป็นหนำเลี๊ยบกระป๋องเนาะ เดี๋ยวเปิดออก นี่เปิดฝาแล้วนะ เนี่ยเขาดองมาก็จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวแกะเอาแต่ เอาแต่เปลือกมัน นี่นะ นี่คือหนำเลี๊ยบ แล้วก็มาสับ วันนี้ใช้แซลมอนของอันนี้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ หาซื้อยาก ก็มีอันนี้อันเดียวที่แบบไม่ได้แช่แข็งมา อันนี้สามร้อยกรัม สามร้อยสิบเก้าบาท นี่ นี่นะ เดี๋ยวจะเอาไปทอด ค่ะ วัตถุดิบในการทำข้าวผัดหนำเลี๊ยบปลาแซลมอนนะคะ ก็มีข้าว อันนี้ไม่ใช่ข้าวเย็นด้วยนะ เอาข้าวสวยมา แต่คิดว่าทำได้ หนำเลี๊ยบ เมื่อกี้เอามาสับเนาะ มีพริกไทยป่น มีกระเทียม เอาไว้ทำกระเทียมเจียว มีส่วนของโคนต้นหอม ต้นหอม ผักชี แล้วก็มีปลาแซลมอน โอ้โห ผัดหนำเลี๊ยบ หมดแล้ว ข้าวน้อยใส่หมดเลยแล้วกัน แล้วก็ใส่ ต้นหอม ผักชี ผัดแป๊บเดียว ใส่ปลา โอเค ได้แล้ว